เจ้าอย่าไปคิดยากว่าผู้นั้นถือให้ผู้นี้นี่ถือแบบนี้แค่นี้อันเดียวอันละ60กว่าบาท
หันลำโพงไปทางคุณให้คนไหน
หันแล้ว
หันแล้วบอก หันไปทางคุณนะ
เออ
เจ้าอย่าไปคิดยากข่อยถ่ายเองข่อยเฮ็ดคลิปเต้นคลิปฟ้อนข่อยบ่ได้ให้ผู้ใดมาถือกล่องให้ข่อย
บัดนี้เจ้าของฮอดไสฮอดไสก็ยังบ่เข้าใจอยู่ป่าเอ้ย
อ้าวใส่ก็เข้าไปเบิ่งในกาแฟในเน็ตบ่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สา เออข่อยก็บ่เข้าใจอันอีหยังนี่มันเป็นอีหยังของมันนี่เออ
อันไหน
นี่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 ยึกยึกยักนี่อีหยัง
โอ้ยก็เกมซื่อๆเจ้าสู้มาไม่บ่มาตำ อันนี้ซื่อๆบ่ได้มีหยังบ่ได้เกิดประโยชน์หยัง
บ่ นี่ก็เป็นเกมเราดิ
บ่ได้มีประโยชน์อะไร
เนี่ยจ้าจ้า
ได้โปรแกรมสมาชิก เหลือโบนัสบ่ทันได้กับเลี้ยว เนี่ยอันนี้ได้แล้วเหลือต้องไปตั้งค่า ได้ดาวนี่ตอนนี้ได้โปรแกรมสมาชิกขึ้นมาเพิ่ม
ฟ้าวตั้งค่ามันแล้วเด้อ มันอย่าให้โอกาสมันเสียออกไปแล้วมันสิตั้งค่าบ่ได้
โอ้ตั้งค่าจังไดบัดนี้ให้ไผไปเฮ็ดให้ข่อยคือเฮ็ดบ่เป็นจังซี่แหล้วมันบ่เข้าใจ
เจ้า
เจ้าเดี๋ยวข่อยงานแล้วเจ้าจังไปหานำปลา
เอาเดือนละ 6เอาเดือนละ 69เนาะ อันนี้คือหมู่ซื้อสมาชิกให้เจ้าเดือนละ35 69 79 99จังซี่เจ้าอยากให้หมู่ซื้อให้เจ้าเดือนละจักบาท
เขาซื้อให้บ่
เขาซื้อให้เขาต้องซื้อให้เราถึงได้
ซื้ออะไรซื้ออะไรซื้ออะไร
คือข่อยอยากเป็นสมาชิกจังซี่ข่อยก็สมัครค่ะเป็นสมาชิกช่องเจ้าเดือนละ69เดือนละ 79จังซี่
บ่ อืมอันนี้อีหยังเนี่ย
ก็เนี่ยเขาให้เราตั้งว่าเราจะเอาเดือนละเท่าไหร่
เขา บ่
เออ
โอ้เดือนละเท่าไหร่ล่ะดี
แล้วแต่แล้วก็คือเนี่ย69มันก็จะได้อยู่ประมาณสัก7เหรียญ 6เหรียญ5เหรียญ
สอง
จังซี่
บ่
เอ้ยบ่แม่น69ได้เหรียญกว่า
เอามัน
เหรียญกว่า
เข้าขั้นได้เหรียญแล้วบ่นี่
ก็ถ้าเขาซื้อให้เราได้เหรียญมันเป็นเหรียญทันที
เป็นเหรียญทันทีเลยแล้ว
บ่
แม่นแต่เขาซื้อให้
เกิดเป็นเงินทันทีเลยติ
หรือว่าสั่นจากอะ ลูกจะมาสิ
เออได้
ลูกซื้อสมัครให้แม่เนี่ยนี่แม่จะเอาเงินให้เดี๋ยวมันก็เป็นเหรียญขึ้นมาให้เจ้าเก็บสะสมไว้ให้เจ้าเก็บเจ้าจนเจ้าครบ100เหรียญ เนี่ย35 บาทก็แค่1เหรียญไม่ถึงเหรียญด้วยซ้ำเนี่ย35 บาทไม่ถึงเหรียญ
มันต้องเอาหลายกว่านั้นมันต้อง
79 บาทสิอยู่2เหรียญ79 บาทเนี่ย2เหรียญ99 บาทก็จะอยู่2เหรียญกว่าจังซี้
อืมเอา
เอา99เนาะ
เออ
โอ้ได้2เหรียญผลบ่แม่นบ่น่ะ
2 เหรียญกว่า
2เหรียญกว่าอยู่ได
เหรอ
แม่น
แม่น
โอ้ย
เป็นเหรียญเลยได้นั่นบ่ได้เป็นเส้นได้บาทนี่
เป็น โอ้
นั่นคือตัวเงินนั่น 100% เลยนั่น
แต่เราจะต้องดึงสมาชิกให้ได้ดึงหมู่พวกให้ได้ว่าให้หมู่พวกอยากสมัครอยากแค่สมาชิกให้เฮาอยากอันนี้ก็เฮา